เครือข่ายคนรักสุนัขลงพื้นที่ด่านกักกันสัตว์นครพนมเพื่อช่วยรักษาสุนัขที่เจ็บป่วยหลังต้องอยู่ร่วมกันในสภาพแออัดพบสุนัขป่วยและบาดเจ็บกว่า100ตัวโดยส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกและขาหักซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีสุนัขตายเพิ่มอีก5ตัว หมอกควันไฟป่าในอินโดนีเซียฟุ้งกระจายลามถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วส่งผลให้ทัศนวิสัยระยะการมองเห็นต่ำลงอากาศมีกลิ่นฉุนแสบจมูกและหายใจติดขัด คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์เตรียมห้ามนำเข้ากล่องรับสัญญาณที่ไม่สามารถเข้ารหัสสัญญาณได้เพื่อแก้ไขปัญหาจอดำในอนาคตโดยที่ผ่านมายังคงเกิดปัญหาจอดำเนื่องจากเกิดความสับสนระหว่างผู้ให้บริการโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจกับผู้ให้บริการโทรทัศน์แบบกล่องรับสัญญาณ การแข่งขันแต่ละสนามของโอลิมปิก 2012 ที่กรุงลอนดอนเจอปัญหาที่นั่งว่างจนถึงกับต้องเกณฑ์ทหารครูและนักเรียนเข้าไปนั่งชมด้านลอร์ดเซบาสเตียนโคประธานจัดการแข่งขันโอลิมปิกลอนดอน 2012 ระบุว่าเป็นเรื่องปกติที่การแข่งขันรอบแรกๆมักจะมีที่นั่งไม่เต็มในบริเวณสำหรับสปอนเซอร์แต่คาดว่าจะเริ่มมีคนเข้าไปนั่งชมมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่การแข่งขันดำเนินต่อไป
ช่วงที่แล้วคุณบรรจงเล่าเรื่อง
ครับ
โจรที่ไปงัดตู้บริจาค
เออ
เป็นผัวเมียกันแล้วก็กะจะเอาเงินเนี่ยไป ใช้หนี้คืน
ครับ
ที่เอาเงินไปจัดงานแต่งงาน
อา
แต่นี่มีอีกคู่หนึ่งนะฮะคู่นี้กำลังจะแต่งงานกันแล้วก็กำลังจะหาเงินแต่งงาน หาด้วยการส่งยาบ้า
โอ้โฮ
นะฮะเป็นชาวลาวนะครับ
หนักเข้าไปใหญ่
ตำรวจที่ระยองเนี่ยจับได้นะฮะชื่อสายชนสิงห์ประวัติ กับคำเทียมพรหมมาอินนะครับอันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะคำเทียมเนี่ยนะฮะ ของกลางเนี่ยยาบ้า 3,550 เม็ดนะครับตำรวจเขา ส่งสายลับไปล่อซื้อนะครับให้มาเจอกันที่ร้านอาหารสมหวังไก่หมุนอยู่ที่ระยองนะครับเสร็จแล้วก็ตำรวจก็ไปรอที่สุดแล้วก็มีชายหญิงคู่หนึ่งท่าทางมีพิรุธเดินเข้ามาภายในร้านก็เคยขอตรวจดูปรากฏว่า เอายาบ้าเนี่ยซ่อนไว้ ในกล่องนมถั่วเหลืองเสร็จแล้วก็ถูกพาไปค้นที่รีสอร์ทก็ซ่อนยาบ้าไว้ในกระป๋องแป้งอีกรวมแล้วทั้งหมดอย่างที่บอกไป 3,550 เม็ดนะฮะ
ครับ
บอกว่ารับจ้างขนยาบ้าให้มาส่งที่ระยองเนี่ยนะฮะได้เงินค่าจ้าง 60,000 บาทนะครับ นี่นะฮะแล้วเขาก็พอถูกตำรวจจับก็บอกว่ากำลังหาเงินเพื่อจะเอาไปแต่งงาน
โอ้โห
อืม
นี่นะฮะที่สุดแล้วก็ถูกจับได้ซะก่อน
ก็ห
อดแต่งเลยไม่ได้แต่ง
ก็ไม่แน่ก็ไปแต่งกันเอง
วังว่าจะได้รับความเห็นใจไงถ้าพูดอย่างนี้
เออ
เพื่อตำรวจคงจะเห็นแก่อานุภาพของความรัก ใช่ไหมฮะพูดจาภาษาซื่อ
ทำไม
หนักจะได้เป็นเบา
คือถ้าบอก ว่าแต่งงานแล้วจะปล่อยให้แต่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจับ
เห็นใจอ่ะ
เห็นใจ มีเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
นะครับใครที่ชอบรับประทานพวกลูกชิ้นปลาเนี่ยต้องฟังข่าวนี้นะเพราะว่า เมื่อวานนี้ทางเลขาธิการอย.คุณหมอพิพัฒน์ยิ่งเสรีนะฮะ ไปตรวจสอบ โรงงานผลิตลูกชิ้นปลาที่สมุทรสาครนะครับแล้วก็ไล่ฟังบอกว่าเนี่ย ล่าสุดเนี่ย มีการตรวจสอบวิเคราะห์ตัวอย่างที่ไปเก็บมา ของลูกชิ้นปลาโรงงานลูกชิ้นปลาปลายิ้มอยู่ในตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พบว่าลูกชิ้นปลายี่ห้อปลายิ้มลูกชิ้นปลาตราหงทองลูกชิ้นปลาตราหนุ่มร้อยแรง และลูกชิ้นปลาเส้นตราหงทองนะครับ มีส่วนผสมของเนื้อปลาแล่เป็นปลาปักกระเป้าสายพันธุ์หนึ่งซึ่งมีสารพิษอยู่นะฮะปลากระเป้าเขาก็มีสารพิษอยู่แล้วเขาไม่ให้กินอยู่แล้ว ปรากฏพวกนี้เอาปลาปักกระเป้าเนี่ยไปผสมในลูกชิ้น
อืม
ก็คุณหมอพิพัฒน์บอกนะครับว่าได้ดำเนินคดีไปแล้ว2ข้อหาด้วยกันข้อหาหนึ่งคือแสดงสลากไม่ถูกต้องไม่แจ้งวันผลิตนะฮะอันนี้ปรับไม่เกิน 30,000 บาทอีกข้อหาหนึ่งเอาเนื้อปลาปลากระเป้าไปผสมเนี่ยโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง2ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท ทั้งโรงงานนี้นะครับก็ผลิตหลายยี่ห้อนะฮะ
อืม
ก็ เตือนประชาชนนะครับว่า ให้ ดูวันผลิตวันหมดอายุดูฉลากเป็นหลักว่า ไอ้ลูกชิ้นที่เราทานเนี่ยมันมีพวก สถานที่ผลิตมีวันหมดอายุมีอย.ไหม
อืมอืม
คืออย่าเน้นถูกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็ได้กินปลาปลากระเป้า
โอ้โหอันตรายด้วยสิ
อันตรายกินแล้วเมา แล้วมันมีสารพิษไง
เออมันจะไม่เมาอย่างมันจะตายเอาสิ
<laughs> มันมีสารพิษ นะฮะ
เออนี่นะฮะ มีอาหารการกินเหมือนกันแต่เป็นประโยชน์นะครับอันนี้เหมือนกับเป็น
ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นสมุนไพรหรือเป็นยานะฮะ คือทางสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือว่าสวกนะครับ เขาได้นำเมล็ดลำไยนะครับที่เป็นขยะเหลือทิ้งนะครับเมล็ดลำไยที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับมีการ ที่เป็นคนไทยเนี่ยทำเป็นนักวิจัยดีเด่นเนี่ยค้นคว้าแล้วก็เอาเมล็ดลำไยเนี่ยไปทำเป็นครีมนวดที่สามารถช่วยผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นคือช่วยรักษากล้ามเนื้อเอ็นอักเสบด้วยนะครับแล้วก็โรคฮิตคือพวกออฟฟิศซินโดรมพวกนั่งนานๆนั่งทำงานแล้วก็ปวดเมื่อยตรงนู้นตรงนี้นะครับ
อืม อืมอืม
เหมาะสำหรับคนทำงานและก็นักกีฬานะครับก็คือศาสตราจารย์ดร.อุศนีวินิเขตคำนวณอาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้ค้นพบว่าเมล็ดลำไยเนี่ย อุดมไปด้วยสารที่มันมีส่วนช่วยนะครับ ในการออกฤทธิ์ยับยั้งนะครับเรื่องของโรคต่างๆเหล่านี้ได้
อืม
นี่ฮะทางสวก.จึงจัดงานเขาจัดเป็นงานมหกรรมเลยนะครับถือโอกาสเปิดตัวนวัตกรรมหนึ่งเดียวครั้งแรกของโลกงานวิจัยไทยสุดเฉียบเลยนะครับเป็นสารสกัดเมล็ดลำไยช่วยผู้ป่วยเข่าเสื่อมและกล้ามเนื้ออักเสบในชื่องานมหกรรมลำไยต้านเข่าเสื่อมลองกานอยสัญจรครั้งที่1เชิญชวนประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้าฟังเสวนารู้ทันปัญหาทุกข้อเสื่อมและปรึกษาปัญหาสุขภาพจากอาจารย์หมอสิริราชได้ฟรีด้วยนะครับในวันที่
ครับ
5 สิงหาคมนี้เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปที่นี่ฮะโรงแรม The Empress จังหวัด เชียงใหม่
อืม
อืมโอ้โห
แค่นี้เอง
ครับ
เชียงใหม่
โอ้ผมได้อยู่ในกรุงเทพมาอยู่ในกรุงเทพนี่จะไปเลยนะฮะ
อืมลอกานอยบริษัทเขาอยู่ที่เชียงใหม่
ลองกันหน่อยฮะ
เออ
อ๋อเหรอ
ลองกันหน่อยเหรอลองกันหน่อยสัญจรเพราะเชียงใหม่เขาปลูกลำไยเยอะ
อืมอืมอืม
เออเขาเอาเมล็ดลำไยมาทำครีมนวดข้อเข่า
โอ้เก่งมากนะ และเป็นครีมเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะนวดฟรีด้วย
อืม
อืม
ตรวจฟรีและนวดฟรีคุณธีระชอบนวดเนี่ยโอ้โหแต่มัน เชียงใหม่
<laughs> เออดีข้อเข่า <laughs> เมื่อไหร่เขาจะมาจัด
ใครที่อยู่ใกล้ๆเชิญเลยนะฮะ
เมื่อไหร่เขาจะมาจัดกรุงเทพเนี่ย
ใช่นะฮะนี่ครั้งที่1 แสดงมีครั้งที่ 2ครั้งที่2ที่ไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะฮะแต่ครั้งที่1ที่เชียงใหม่นะครับ5
จะได้ไป ต้องมีครั้งที่สอง ครับ
สิงหาคม 9:30 น.
ครับ
โรงแรม The Empress
อืมฟรีด้วย
ฟรีด้วยถูกต้อง
ฟรีฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ข่าวสุดท้าย ธีระมีอะไรฮะ
สุดท้ายนะครับพาไปที่พิษณุโลกชุมชนตลาดแควน้อยนะฮะอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามนะครับ
ครับ
บริเวณที่ได้รับการร้องเรียนก็คือบริเวณหน้าสถานีรถไฟแควน้อยปรากฏว่าคนที่นั่นเขาร้องเรียนมาเยอะว่าโอ้โหตรงบริเวณแถวหน้าสถานีรถไฟแควน้อยชาวบ้านแถวนั้นนะเขาบอกว่าเหม็นกลิ่นขยะมากนะฮะเหม็นกลิ่นขยะมากชอบมีคนเอาขยะไปทิ้งขนาดจัดไว้เป็นที่เป็นทางนะฮะก็ไม่ยอมทิ้งเป็นที่เป็นทางเอารั้วสังกะสีมาล้อมให้ทิ้งเป็นที่เป็นทางก็ยังทิ้งนอกรั้วสังกะสีขับรถผ่านมาก็โยนทิ้ง
เออ
จนถนนเนี่ยมันเหม็นไปหมดนะฮะเลยขึ้นป้ายแบบนี้ ท่านที่อยู่หมู่บ้านอื่นๆนำขยะมาทิ้งห้ามทิ้งขยะ บนถนนถ้าท่านทิ้งบนถนนขอให้เกิดเป็นหมา500ชาติ
โอ้โห
ข้างล่างบอกว่าอะไรนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เขาบอกว่าปากพระร่วงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
โอ้ปากพระร่วงคือพูดอะไรจริงใช่ไหม
โอ้
จริง
เออ
แล้วปรากฏว่าพอมีป้ายนี่นะโอ้โหนี่ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง
กลัวกลัวเดี๋ยวเกิดเป็นหมา
ดีกว่ารั้วสังกะสีอีก
ครับ
คำสาปแช่งนะ
เออ
โอ้โหหมาชาติเดียวก็แย่แล้ว
กำลังจะโยนไปโอ้โห
500 ชาติ
<laughs> เป็นหมา500 ชาติ
โอ้โหนี่นะฮะ กองขยะมันใหญ่โตมากเลยฮะ
เออ
ใช่โอ้โหเขาบอกเหม็นมากเหม็นมากนะฮะแล้วก็ฝากไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อยากจะให้เข้าไปดูแถวนั้นหน่อยนะฮะบริเวณหน้าสถานีรถไฟแควน้อยนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกโอ้โหมันเหม็นเหลือเกิน
อืม
นะ
แต่ได้ผลนะเอาป้ายมาติดแล้วได้ผล
ขึ้นป้ายได้ผลเลย
เออ
คนไทยแหละฮะ
ครับ
นะฮะ เอาละครับก็ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งที่มีการแข่งขันยกน้ำหนักกีฬาความหวังของเรานะครับข่าวมาล่าสุดนั้น
ครับ ล่าสุดเนี่ยจีน ยก108กิโลผ่านสบาย108กิโลผ่านสบาย
อุ้ย เหรอโอ้ทำลายสถิตินะเนี่ย
โอ้
108นี่มัน
ทำลายสถิติโอลิมปิก
โอ้โห
108กิโลของเราคนแรกใครนะรัติการใช่ไหม
รัติการ 100
100 กิโลยก3ครั้ง ของจีนรอบ108แล้ว
เหนื่อยเลย ครับ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอลุ้นมวยตอนตี 3แล้วกัน
ตีสามครับ
นะฮะเอาละครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ